ต้นไม้เรียกทรัพย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่พืชที่นำมาประดับบ้าน แต่ยังมีความเชื่อเชื่อมโยงกับพลังงานบวก และความเป็นสิริมงคลมาช้านาน การเลือกปลูกต้นไม้เหล่านี้จึงไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยงาม แต่ยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี และเสริมสร้างพลังงานบวกให้กับชีวิตอีกด้วย ทำไมต้นไม้ถึงเรียกทรัพย์และพลังบวกได้ พลังงานธรรมชาติ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติโดยตรง พลังงานจากธรรมชาติที่ต้นไม้ดูดซับและปล่อยออกมา เชื่อกันว่าจะช่วยปรับสมดุลพลังงานในบ้านและดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา สัญลักษณ์แห่งความเจริญเติบโต ต้นไม้ที่เติบโตงอกงามเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้าและความมั่งคั่ง การดูแลต้นไม้ให้เติบโตแข็งแรง จึงเปรียบเสมือนการดูแลชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง ความเชื่อและจิตวิทยา ความเชื่อในพลังของต้นไม้มีมานานแล้ว เมื่อเราเชื่อว่าต้นไม้จะนำพาสิ่งดีๆ มาให้การดูแลต้นไม้ก็จะทำให้เรามีความสุขและรู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งจะส่งผลดีต่อจิตใจและดึงดูดพลังงานบวกเข้ามา ต้นไม้เรียกทรัพย์ยอดนิยมและพลังงานที่เชื่อว่าจะได้รับ ต้นเงินไหลมาเรียกทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง ต้นกวนอิม เสริมความเป็นสิริมงคล ป้องกันสิ่งไม่ดี เกิดความสงบ ความสุข ความเจริญ ต้นโป๊ยเซียน นำโชคลาภมาให้ เสริมดวงชะตา ความโชคดี ความสำเร็จ ต้นนางกวัก เรียกทรัพย์ โชคลาภเข้ามาในบ้าน ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ วาสนา เสริมสร้างโชคลาภ ความก้าวหน้า ความสำเร็จ ความมั่นคง วิธีเพิ่มพลังบวกให้ต้นไม้เรียกทรัพย์ ตั้งเจตนาที่ดี ก่อนปลูกต้นไม้ ให้ตั้งเจตนาที่ดี เชื่อมั่นว่าต้นไม้จะนำพาสิ่งดีๆ มาให้ เลือกตำแหน่งที่เหมาะสม วางต้นไม้ในตำแหน่งที่ได้รับแสงแดดพอเหมาะ และมีพลังงานที่ดี เช่น มุมทิศตะวันออกหรือทิศใต้ ดูแลอย่างสม่ำเสมอ รดน้ำ ใส่ปุ๋ย และตัดแต่งกิ่งให้ต้นไม้แข็งแรง สร้างปฏิสัมพันธ์ พูดคุยกับต้นไม้บ่อยๆ เพื่อสร้างความผูกพันและเชื่อมต่อพลังงาน สรุปการปลูกต้นไม้เรียกทรัพย์ไม่ใช่แค่การตามความเชื่อ แต่ยังเป็นการสร้างสรรค์บรรยากาศที่ดีให้กับบ้าน และเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เราได้ผ่อนคลายและมีความสุข การดูแลต้นไม้ด้วยความรักและความใส่ใจ จะช่วยเสริมสร้างพลังบวก และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ คำแนะนำเพิ่มเติม เลือกต้นไม้ที่ถูกโฉลก เลือกต้นไม้ที่คุณรู้สึกถูกชะตา และมีความหมายที่ดีต่อตัวคุณ ศึกษาความหมายของต้นไม้ การรู้ความหมายของต้นไม้แต่ละชนิด จะช่วยให้คุณเลือกต้นไม้ที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณได้มากขึ้น การปลูกต้นไม้เรียกทรัพย์เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการสร้างพลังงานบวกให้กับชีวิตของคุณ